ไฮโลเจงดี้ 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 ไฮโลเจงดี้นะครับ นี่ไฮโลเจงดี้ยิ้มเลย มา อันนี้ เดี๋ยว นี่ไง ก้อนนี้ เดี๋ยว เฮ้ย ในภาพไม่เหมือนองุ่นนะ มาผมจะกินกันนะ อืม อร่อยนะ อืม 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 อร่อยอยู่เปรี้ยวๆหน่อย เอออร่อยรสชาติเหมือนองุ่น สองชิ้นเลย อืมอืม อร่อยจริง อืม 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 แบบ ได้ไหม อืม อืม รสชาติอะไรก็ อืม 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 อืม
มันเป็นอะไรอ่ะ
อืม อร่อย รสชาติองุ่น อร่อยมาก มัน มันเหมือน เยลลี่ที่มัน แบบขี่ม้า เหมือนเยลลี่สลาม มีเยลลี่สลามเลย นี่ อืม สีเขียว เยลลี่ซอมบี้สลามของแท้
เยลลี่นี่แม่ลองชิมหน่อยแม่
เดงดี้สลามของแท้
อร่อยไหม เยลลี่น้องอ่ะ
แม่ยังไม่กินเลย
มันจะอร่อยขนาดไหนก็เชียวนะ
อร่อยมากเลยนะเนี่ยเยลลี่สลามนะ อืม เปรี้ยวมากเลย อืม อืม my god เศษเขียว ไม่รู้ว่ามัน